เรียน FC ไลน์นี้แอดได้ นำเอาสิ่งดีๆมาฝากให้กับ FC ทุกท่านนะครับในไลน์นี้เป็นการให้ชมเหรียญรุ่น 2 บล็อกน้ำกลวงพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรปี 07 นะครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนประวัติของท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรหรือหลวงปู่ฝั้นอาจาโร เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2442 นะครับ ละสังขารวันที่ 4 มกราคม 2520 นะครับ ส่วนนิกายของท่านนั้นสังกัดธรรมยุติกานิกายนะครับหรือธรรมยุตนะครับนิกายธรรมยุต ที่อยู่ของท่านก็คือวัดป่าอุดมสมพรพันนานิคม นะครับสกลนครนะครับ ท่านอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2462 พรรษาของท่านนะครับ จบท่านละสังขารนั้น 57 พรรษา ท่านเกิด วันอาทิตย์นะครับขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีกุลนะครับ ท่านเกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2442 ดังที่นำเรียนนะครับที่บ้านม่วงไข่ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับหลวงปู่ฝั้นนั้นเป็นคนสกลนครโดยกำเนิด เป็นบุตรคนที่ 5 ของ เจ้าชัยกุมารหรือเมาส์นะครับในตระกูลสุวรรณวงศ์ อดีตเจ้าเมืองพันนานิคมนะครับ พ่อของท่านนั้นเป็นเจ้าเมืองอดีตเจ้าเมืองนะครับพันนานิคม มารดาของท่านชื่อนางนุ้ย นะครับมารดาของท่านชื่อนางนุ้ย พระอาจารย์ฝั้นครั้งวัยเยาว์มีความประพฤติเรียบร้อย นิสัยโอบอ้อมอารีขยันหมั่นเพียร นะครับมีความประพฤติเรียบร้อยอดทนต่ออุปสรรค นะครับช่วยเหลือกิจการงานของบิดามารดาโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก การศึกษาของท่านนั้นได้เข้าศึกษาชั้นประถม ที่โรงเรียนวัดโพชัยบ้านม่วงไข่ และเข้าไปศึกษาต่อกับพี่เขยที่เป็นปลัดขวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ช่วงนั้นทีแรกท่านอยากรับราชการนะครับแต่ต่อมา ได้เห็นความเป็นอนิจจังของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงได้เปลี่ยนความตั้งใจและได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดพลทองบ้านบะทอง ซึ่งเป็นวัดมหานิกายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับ เป็นมหานิกายนะครับทานโทษนะ ต่อจากนั้นในปี 2463 นี้ตอนสำคัญนะครับ ปี 2463 ท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ หรือหลวงปู่มั่นนะครับและได้ ขอยติเป็นธรรมยุติกานิกายนะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2468 ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูม พันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ อายุได้ 20 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดสิทธิบังคมตำบล ไร่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูปล้องเป็นอุปัชฌาย์และเป็นผู้สอนการเจริญกรรมฐานตลอดพรรษาแรก ออกพรรษาแล้วท่านกลับมาพำนักที่วัดโพนทอง ซึ่งมีพระครูสกลสมณกิจเป็นเจ้าอาวาสและวิปัสสนาจารย์นะครับ หลังจากนั้นพระภิกษุฝั้นอาจาโรออกจากธุดงค์และเจริญภาวนาในช่วงชีวิตบรรพชิตของหลวงปู่ท่านได้ธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ธรรมคำสอนจนกระทั่งเป็นที่นับถือศรัทธาของญาติโยม และได้รับการยกย่องว่าเป็นอริยสงฆ์องค์หนึ่ง ท่านมีศิษย์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูปนะครับ เช่น พระโพธิธรรมาจารย์เถระสุวัตสุวัจโจนะครับ สมเด็จพระอริยวงศา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชนะครับอัมพรอัมพโร ปัจจุบันนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน ในการละสังขารนะครับวันที่ 4 มกราคม 2520 ณ วัดป่าอุดมสมพร ซึ่งถือเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของท่าน สิริรวมอายุได้ 77 ปีพรรษา 58 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสรงน้ำศพนะครับ และพระราชทาน หีบทองประกอบศพนะครับ จนถึงวันที่ 21 มกราคม 2521 จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพเป็นการส่วนพระองค์ ในบริเวณที่พระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์ฝั้น ได้มีการสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจารโร สูง 27.9 เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ปลายแหลม ฐานกลมขึ้นรูปด้วยกลีบบัวหุ้มฐาน 3 ชั้น แต่ละกลีบตกแต่งด้วยกระเบื้องเป็นรูปพระอาจารย์ฝั้นพระอาจารย์ต่างๆนะครับ ภายในเจดีย์มีรูปปั้นพระอาจารย์ฝั้นถือไม้เท้าขนาดเท่าองค์จริง มีตู้กระจกบรรจุเครื่องอัฐบริขารของท่านนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนับเป็นพระอรหันต์นะครับรูปสำคัญของประเทศไทย และเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับ เมื่อครั้งเป็นสามเณรนะครับ ตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ แล้วก็ตลอดจนการมาเป็นพระภิกษุท่านก็ได้มีวัดปฏิบัติอันงดงามนะครับ วัดที่ท่านสถิตคือวัดป่าอุดมสมพรเหรียญนี้คือเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับบล็อกน้ำกลวงรุ่น 2 ปี 07 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ลักษณะใบหน้าครับดูคมชัดมีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมพอพลิกไปด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์จารึกอยู่นะครับ และจารึกข้อความวัดบ้านนาหัวช้างสกลนคร รุ่น 2 ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับไลฟ์นี้แอดขออนุญาตนะครับ ปิด stream เป็นวิดีโอนะครับ และฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ